ครับผม มาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับสถานที่เรียกว่าสำคัญของทางเมืองเชียงตุงนะครับผม ก็ ที่เห็นตรงนี้นะครับผม รูปทรงจะดูแปลกๆ แล้วก็เก่าๆ นะครับผม ตรงนี้เป็นอุโบสถหรือว่าสิ่มนะครับผม แบบของโบราณทาง เชียงตุงนะครับผม อยู่ล่าเมืองนะฮะ ไกลสุดจากเมืองเชียงตุง ตรงนี้เรียกว่าวัดล่าเมือง เมืองเชียงตุง สิ่มหรือว่าอุโบสถหลังนี้ ก็น่าจะเป็นแบบเก่าโบราณนะครับผม ที่เขาไม่ได้รื้อนะฮะ ก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ แล้วก็จะเห็นทาง โบสถ์ รูปแบบใหม่นะ เขาสร้างขึ้นมาใหม่ ตรงด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรียกว่า รูปแบบ โบสถ์หรือว่าอุโบสถใหม่ แล้วก็แบบเก่านี่จะดูคลาสสิกนะครับผม ก็เห็นว่าสร้างไว้ นานละ ไม่รู้ปี พ.ศ. เดือนนะครับผม แล้วก็ ในสมัยนั้นเขาน่าจะใช้เป็นที่ เรียกว่าพระสงฆ์นะครับผม ทำพิธี ในอุโบสถหรือว่าสิ่มแห่งนี้นะ รูปแบบก็ สวยนะครับผม เล็กๆ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เขาอนุรักษ์ไว้นะครับผม อนุรักษ์ไว้ ไม่รื้อของเก่า แต่ซ่อมแซมแล้วก็อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ชมนะ รูปแบบศิลปะ เชิงช่างแบบเก่าโบราณ ของทางเชียงตุง ที่พอยังหลงเหลือแล้วก็เห็นอยู่นะครับผม จะมีทั้งแบบ อุโบสถแบบสมัยใหม่ แล้วก็สมัยเก่านะ ศิลปะก็เป็นแบบของชาว ไทเขินเชียงตุงนะครับผม ไทเขินเชียงตุง อยู่บ้าน วัดล่าเมือง สุดเขตเมืองเชียงตุง ขึ้นไปทางเหนือนะครับผม วัดล่าเมืองไกลหน่อย ไกลจากตัวเมืองเชียงตุง พามาชมนะครับผม เรียกว่า ก็เป็นสถานที่สำคัญอย่างหนึ่งของเมืองเชียงตุง ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ดูบรรยากาศไปรอบๆ เงียบสงบ ไกลจากตัวเมืองนะครับผม วัดล่าเมือง นครเชียงตุง รัฐฉาน พม่านะครับผม ครับผม ต่อจากนั้นก็จะพามาชมเรือนไม้แบบเก่าโบราณนะครับ เสาตั้งหรือว่าวางบนหิน หลังคาก็มุงดินขอนะ ศิลปะเฮือนแบบสมัยเก่าโบราณของชาวเชียงตุง คลาสสิกสวยงามนะครับผม เฮือนหลังนี้ ก็ผสมผสานระหว่างเรือนไม้กับอิฐที่เขานำมาผสมผสานเข้าด้วยกัน หลังคานี่จะมุงกระเบื้องดินขอแผ่นเล็กๆ นะครับผม แต่ปัจจุบันนี้ก็จะไม่ค่อยมีละ ไม่ค่อยนิยมละ จะเป็นกระเบื้องสมัยใหม่ แต่ตรงนี้ยังเป็นกระเบื้องสมัยเก่า เรือนไม่ใหญ่เท่าไหร่ เล็กกระทัดรัดนะ แต่น่าชมนะครับผม จะมีอิฐ ทางท้องถิ่นเรียกว่าดินกี่นะ ก็เรือนแนวนี้หาชมก็ไม่ค่อยจะได้เห็นนะ ต้องไปตามบ้านนอกชนบทของเชียงตุงนะ ผมจะได้เห็นรูปแบบใหม่รูปแบบเก่า ทางเมืองยองนะครับผม ทางสิบสองปันนาก็เริ่มจะหายไป เรือนแนวโบราณเก่าแบบนี้ ก็อายุการใช้งานก็ 50-60 ปีขึ้นไป บางหลังก็รื้อทำใหม่หมดนะครับผม สวยนะ หลังนี้ก็สวยคลาสสิก เรือนเก่าชาวไทเขิน นครเชียงตุง รัฐฉาน ประเทศพม่านะครับผม พามาชมเล่นๆ นะ มีโอกาสก็จะถ่ายทำมาให้ชมนะครับผม ขอบคุณครับผม